ผมก็อยากได้สายกระดูกมาไว้ปรับโครงสร้าง
ก็คือเจ้าไม้ปรับกับพวกสายพวกดาวเหนืออะไรอย่างเงี้ยเหรอคะหรือว่า
ใช่ฮะก็คือแม่ควายตัวไหนที่ค่อนข้างมีเนื้อหนัง
ค่ะ
ค่อนข้างเยอะขาดความสูงขาดกระดูกอย่างเงี้ย แล้วก็ได้เจ้าไม้ไว้ปรับโครงสร้าง
3 ขวบนี่ก็คือผสมจริงทั้งผสมพันธุ์ได้แล้วสิคะอายุ3 ขวบอย่างเงี้ย
ใช่ครับผมผสมไว้10 กว่าแม่แล้ว
โอ้
ครับ ตอนนี้ตัวท้องก็ติดประมาณเกือบ10 แม่ได้
โห
ครับ
9 ล้านก็10 กว่าแม่
ใช่ครับ
9 ล้าน15 แม่เนาะ
ประมาณนี้ครับ
ประมาณ15 แม่เจ้าไม้10 แม่
10 กว่าก็เกือบ15เหมือนกัน
เราจะดูยังไงอะคะว่าอันนี้คือเราผสมเจ้าไม้เจ้า9 ล้านหรือว่าพ่อพันธุ์ตัวอื่นๆอย่างเงี้ยเราได้มีการจำแนกแบ่งยังไงอะคะน้องต่อ
ผมผสมไว้ก็เอาไว้ปรับโครงสร้างเอาไว้ปรับเปลี่ยนแบบ
ควายสายพันธุ์
ควายสาย ครับ อย่างตัวไหนขาดความสูง
ค่ะ
ผมก็จะเอา9 ล้านใส่ ตัวไหนขาดกระดูกผมก็จะเอาเจ้าไม้ใส่
พ่อพันธุ์แต่ละตัวอย่างเงี้ยที่น้องต่อคัดเอามาที่มาไว้ที่ลินนีฟาร์มอย่างเงี้ยคือน้องต่อได้จินตนาการไปแล้วว่าเราจะไขว้กันยังไงสายพันธุ์นี้คือ ลักษณะเด่นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะให้ที่มาผสมกับแม่พันธุ์ของเราอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับก็ไปตามแนวทางของนิลนีเรา ตามฟาร์มเราที่
ในหัวนี่คือจินตนาการไปแล้วแน่เลยเนี่ย
ใช่ครับก็อยากบีดออกมาอยากปรับสายพันธุ์
ค่ะ
บีดให้มันโตขึ้นไปเรื่อยๆ ครับ
แม่ดูกระดูกเขาดิ
คือจุดเป้าหมายของฟาร์มเราอย่างเงี้ยคืออยากได้แม่พันธุ์เต็มที่นี่ประมาณเท่าไหร่อะคะน้องต่อ
ก็ใฝ่ฝันว่าก็ ยุคนี้ก็แม่พันธุ์ถ้า2 ปีแล้วก็ต้องอยู่ประมาณ150ขึ้น
150 ขึ้น
ถ้าเป็นตัวผู้ก็พ่อพันธุ์ก็ ประมาณ2 ปีก็ต้อง160
ก็คือเป้าหมายของฟาร์มเราเลยเนี่ย
ใช่ครับ ประมาณนี้แต่ว่าก็เป้าหมายก็คืออยากให้ได้ควายนู่นละหลัก165 170ขึ้น
อ๋อคือทั้งเพศผู้เพศเมียเลยใช่ไหมคะหรือว่า
ครับ ใช่ครับตอนนี้ที่เราบีดมาเราอยากให้แบบ ลูกควายที่คลอดออกมาเงี้ย
ค่ะ
การเลี้ยงการดูแลการกินต่างๆหรือว่า สายพันธุ์ต่างๆหรือว่าเราปรับมาแล้วเนี่ย ก็อยากให้อายุประมาณสัก2 ขวบให้มันได้สักถ้าตัวเมียก็สัก150ขึ้น ถ้าตัวผู้ก็สัก160ขึ้น
ค่ะ